สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Keno HappyDay Channel ตอนนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับตะลุยสมุทรสาคร EP 4 ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดใหม่ราชนุกูลค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ย ไปไหว้พระแล้วก็ทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลแต่ตัวเราแล้วก็คนดูทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปทำบุญกัน แล้วก็ไปสนุกกับการปล่อยปลากันก่อนจะไปทริปต่อๆไปค่ะ Let's go
ลงบนสายสิญจน์
ตอนนี้ก็เหมือนมีคนมา
ลงบนครูสายโยงหน้าพระคุณเจ้า
ไหว้นะคะ เต็มเลย คนเยอะมากคนที่เนี่ย ที่วัดใหม่ราชนุกูล จะมีวิหารภายในประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง พระพุทธสีหิงจำลอง และรูปหล่อหลวงพ่อสอนอดีตเจ้าอาวาสวัดนี้ด้วยค่ะ และปัจจุบันวัดนี้ก็ยังเป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่อยู่ริมคลองดำเนินสะดวกบรรยากาศร่มรื่นดีจริง ๆ เลยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ไหว้พระเรียบร้อยแล้วนะคะ จริง ๆ ที่เนี่ยเขามีให้ปล่อยปลาแล้วก็ให้อาหารปลาด้วยนะ
ใครที่อยากทำบุญปล่อยปลาสร้างกุศลให้ชีวิต ก็สามารถมาปล่อยปลาได้ที่วัดนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อค่ะไป สำหรับที่ตั้งของวัดใหม่ราชนุกูล ก็ตั้งอยู่ริมคลองดำเนินสะดวก ฝั่งตรงข้ามวัดใหม่ก็คือวัดธรรมจริยาภิรมย์ค่ะ ซึ่งตลอดทั้งเส้นคลองดำเนินสะดวกนี้ ก็มีอีกหลายวัดในตำบลบ้านแพ้ว ให้ได้แวะมากราบไหว้ขอพรกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาพักทานข้าวกันก่อนนะคะ ที่น้ำดอกไม้คาเฟ่ค่ะมาพักดื่มอะไรเย็นๆสักหน่อยก่อนที่เราจะไปทริปต่อไปนะคะเพราะน้องเซนซอก็รู้สึกหิวมากเลยใช่ไหมลูกใช่ไหมดูสิอมมืออมอะไรไปใหญ่เลยโอเคปะไปกันค่ะ let's go ทุกคนที่นี่เป็นคาเฟ่ที่มุมถ่ายรูปเยอะมากบรรยากาศดีมากแล้วคือสวยมากงั้นเดี๋ยวเราขอกินก่อนนะทุกคนค่ะแล้วเดี๋ยวจะให้น้องไปถ่ายรูปให้ และที่นี่คือพุทธมณฑลสมุทรสาครนะคะ ที่มีองค์พระประธานขนาดใหญ่ สูงสง่าตั้งอยู่ค่ะทุกคนเห็นไหม กล้องลองดูสูงมากเลยค่ะศักดิ์สิทธิ์มากๆ จะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่พลาดไม่ได้เช่นกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทุกทริปที่เราไปก็เป็นทริปแล้วก็สถานที่ที่ไม่ควรพลาดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มาจังหวัดนี้นะคะ ทุกคน ประชาชนส่วนมากนะคะ ก็จะมาไหว้สักการะบูชาขอพรกันค่ะ แล้วก็ช่วงเย็นๆเนี่ย คนส่วนมากเขาก็จะมาแบบนั่งชิลๆแล้วก็ออกกำลังกายตรงบริเวณข้างๆนะคะ เป็นเหมือนสวนสาธารณะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันค่ะ วันนี้เรารีบมาไปหน่อย แดดก็เลยจ้านิดนึงนะคะทุกคน เขาเรียกว่าทริป อะไรรู้ป่ะไข่มุก
ทริปอะไรอ่ะ
ทริปสุดคุ้ม มาทุกซอกทุกมุมจริงๆ
คุ้มมากคุ้มมาก
และทริปสุดท้ายของเราในการตะลุยทริปสมุทรสาครในวันนี้ นี่ก็คงจะเป็น EP สุดท้ายแล้วค่ะทุกคนขอปิดจบด้วยที่นี่เลยแล้วกันค่ะ สวนน้ำบ้านคลองแค เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกัน let's go เดี๋ยวเรามาเช่าชุดชูชีพกันก่อนเลยนะคะ ที่นี่ก็รับทั้งเงินสดแล้วก็เงินโอนเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ มาทุกคนเราใส่ชุดชูชีพแล้วเตรียมพร้อมไประเบิดความมันกันเถอะเอา <laughs> ช่วยดูด้วยค่ะช่วยดูด้วย หนูใส่ไม่เป็น
ให้ป้าใส่ให้ไหม
ใส่ให้หน่อยค่ะ เราขอให้น้องเขาแบบพายเรือให้อ่ะเพราะว่าเราพายเรือไม่เป็นนะคะ มานี่มานี่ มีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้วน้องไม่ยอมเล่นด้วยก็บอกเขาเล่นด้วยนะคะไม่รู้จักอะ พี่ฝากด้วยนะอย่าพี่จมนะ น้องน่ารักมากค่ะทุกคน ค่ะทุกคนเราก็ให้น้องเขาพายเรือให้นะคะ
พี่ลองหัว
เอาระวังระวังหัวด้วยนะไหมน้องแน่ใจนะว่าเรือมันจะไม่จมอ่ะมาไม่จมนะคะ แต่ว่าน้ำเข้าเรือเต็มเลยนะคะตอนนี้ ข้างหลังก็คือสนุกกันมากนะคะทุกคน อันนี้คือน้องจะต่อยกันแล้วใช่ไหมคะ อ่ะเริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวพี่เป็นกองเชียร์ อันนี้คือน้องต่อยใช่ไหมคะน้องต่อยกัน
กูยังไม่ตก
น้องอยู่ที่นี่เหรอคะหรือ
นครถม
ว่ามาเที่ยวคะ
อ๋อเด็กนครถม
อ๋อเป็นเด็กนครปฐมมาเที่ยวเหรอคะกับครอบครัวเหรอ
ครับ ครับ
ครอบครัวอยู่ไหนคะ
แม่นั่งอยู่นู่น
อ๋อแม่นั่งอยู่ตรงนู้นแล้วตอนเนี้ยน้องมาพี่กลับไปก่อน
เข้าไปพี่
คือพี่รู้สึกว่าพี่ไม่ได้ไปไหนเลยตอนเนี้ยพี่รู้สึกว่ามันวนวนอยู่ที่เดิม
ใช่มันวน
Help me ค่ะ Help me Help me
และนี่ก็เป็น 4 EP ที่พาทุกคนไปตะลุยเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครค่ะ อยากบอกว่าชอบมากสนุกมาก จะเป็นทริปในความทรงจำเลย สถานที่เที่ยวในจังหวัดนี้ยังมีอีกมากมาย ที่รอทุกคนมาเยี่ยมเยือนกันนะคะ แวะมาเที่ยวสมุทรสาครกันเยอะๆนะทุกคน
และนี่ก็คือทริปสุดท้ายของเราในการตะลุยสมุทรสาครนะคะ ทุกคนขอตัวไปนั่งพายเรือกับน้องเขาก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เรายังไม่เปียกนะคะ เพราะว่าเรา เดินถ่ายรูปถ่ายคลิปก่อนค่ะ แล้วเราค่อยเป็นหมาน้อยทีเดียวนะคะ ไปกันนะ บ๊ายบาย